วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาลูกค้าวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะมากจะไปดูก่อนว่าเซลล์นี่บริการดีไหม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวโหดๆไปก่อน ส่วนถ้าเกิดดีก็ดีไปนะไม่ดีเละไป อ่ะก่อนจะไปดูก็ดูมอเตอร์ไซค์ไปเล่นๆก่อน
อ่าอันนี้คือของแถม
อ่าของแถม
อ่าลูกค้ามาคือซื้อหนึ่งคันได้แถมหนึ่งคัน
คนอื่นเขาหนึ่งคันแถมหนึ่งคันเหมือนกันแต่แถมจักรยาน
อ่า ไอ้นี่
ฮะ
ล่ม
ไอ้ หนึ่งคัน ไอ้ลูกค้าเยอะกูเขินป่ะ
เอาไปเลยเอาไปต่อ
เข้าไปนะ โอ้ลูกค้าเพียบเลย
สวัสดีครับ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 
โอ้
<laughs> โอ้มาจากสายหลายเท่นอนนี่
อ้าวไม่มีใครว่างเลย เอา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 ขอเจ้านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับขออนุญาตครับ
มาจากไหนกันนี่
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก เอ่อเขากันจ้ะ
อ๋อเขากันคนสาแก้ว
มาจากเขากัน อ๋อ
เบิ้งเป็นยี่ห้อไหน
อีซูซุ
อีซูซุนะแคปเอาตอนเดียวหรือซี่ประตู
อีซู
สี่ประตู
เหรอซี่ประตู
อืมเป็นไงครับเซลล์ดูแลดีไหมครับ ดีจริงนะครับสั่งข้าวไปทานยังครับ
ยังไม่ได้ดูเลย
ยัง อ๋อเพิ่งมาอ๋ออ๋อรีบรีบเลยรีบเลยอย่าลืมสั่งข้าวให้ลูกค้าด้วย
เออ
นะโอเคงั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้โปรแถมมอไซค์ด้วยนะเนี่ย มาดูนี่คนนี้คนนี้
นะคนไหน
นี่คนนี้คนนี้
เอามึงถามมั่งกูเขิน
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากฉะเชิงเทราครับ
สะเซิงเศร้า
โอ้ฉะเชิงเทรา
เอารถรุ่นไหน
มาดูรีโวครับ
รีโวคอก
รีโว
คอกครับ
หัวเดียว
อ๋อ
หัวเดียวครับ
เซลล์บริการดีไหม
ดีครับ
เออถ้าไม่ดีก็บอกบิ๊กสระแก้วเขาเลยนะ
แต่งแต่ง
บริการดีทำไมหันไปมองหน้าเซลล์อย่างนั้น
แต่งแต่งเต็มไหมเอาอันนี้ข้อความลอยเลยไหม
เออ
ลอยพี่
เออ
อ๋อข้อความลอยเลยเดี๋ยวจัดให้เต็มเต็ม
ลอยพี่ เอ อ
นะ
เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้วยังดอก
อะไรวะนะ โอเคงั้นก็ฝากด้วยสั่งข้าวลูกค้าด้วยนะโอเคขอบคุณนะครับ
เออ ต้องได้ข้าวกินทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยวอีกท่านนึง
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
อันนี้เท่าแก่หนูได้
มาจากไหนกันครับพี่ชาย
ตำรวจตำรวจ
โอ้ตำรวจวะ
ไม่
เราจะมาจับคอยวะเนี่ย
ตำรวจมาจับ
จับมันเลยครับฉี่มันฉี่ม่วง
กำลังมาเช็ครถอยู่
อ่า
อ๋อเช็ครถอยู่
อ๋อเนี่ยนี่มีข้าวแล้ว
ว่า รถ รถสวยไหม
เออ
โอเคโอเค
นี่
โอเคอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาติดธุระอยู่นะให้ทำก่อนโอเค
กำลังทำ ดี แอล ดี
อ๋อกำลังทำนั้นอยู่โอเค
ดีไม่ดี กำลังหลอกทำอยู่
อ่ะโอเคงั้นสั่งข้าวให้เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ดูแลให้เต็มที่นะลูกค้าขาดอะไรบอก
ค่ะ
ขาดเครื่องดื่มครับ
เออ
การเครื่องดื่ม
จะเอาตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
สิไปงานอยู่โมเมนต์บอก
ไม่
การเครื่องดื่ม
ไม่ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
เดี๋ยวสิไอ้เจ๊ดาวไอ้โทรไปหาเมียเจ้าเด้อ
เออ
ว่าเจ้าหนีเด้อ
อืม
ยังบอกอยู่ส่วนเขาเล่นไฮโลอยู่บ่ค่ะถ้าคอยเล่นไฮโลเจ้าสิจับข่อยบ่สิไปเหลือบ่
ถ้าเกิดได้ก็จับไงถ้าเกิดเสียไม่จับ โอเคครับ งั้นก็ประมาณนี้ กำลังลูกค้ากำลังยุ่งๆกันอยู่นะ
ก็มีข้าวให้กินฟรี นะไฟนงไฟแนนซ์รอทำสัญญา
พาพามาดูบรรยากาศจริงๆว่าคนเยอะจริงเปล่า
นะ เออ
ผ้าผ้ามาอย่างดี
เออถ้าไปอย่างนี้นึกว่า
เออ
พอ
จะด่า
พอเดินเข้าห้อง
ไอ้เหี้ยลูกค้าเยอะกูจะไปด่าได้ไงล่ะไอ้ห่า เออมันไม่ได้ต้องมีมารยาทต้องนอบน้อมนะ
เออ
มาจากทุกที่นะ ภาพเนี่ยสดสดใหม่ๆทุกวันนะไม่ใช่แบบว่าเอาภาพมาสะสมไปถ่ายวันเดียวแล้วก็ค่อยๆลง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 ไม่ใช่นะวันหนึ่งเนี่ยเซลล์เดี๋ยวเดินวนกันไม่ต่ำกว่าเป็นสิบสิบรอบลูกค้าเข้าวันหนึ่งก็มียี่สิบสามสิบราย
อ่า ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าใกล้จะสงกรานต์ใครที่อยู่ใกล้ๆให้เข้ามาที่ร้านเลย
เออ เออใช่เพราะเดี๋ยวมันจะวันหยุดจะวันอะไรไฟแนนซ์มันจะยุ่ง
เออ เออ ไฟแนนซ์มันจะยุ่ง
ใครอยากได้ไวมาจัดการก่อน
ใครที่อยู่ใกล้ๆอ่ะอารันสระแก้วกบินปราจีน
อืม จันทบุรี
นครนายกจันทบุรี
ระยองฉะเชิงเทราได้หมด
ให้มาที่ร้านเลยไม่ต้องพี่ไม่ต้องอส่งธนาคารมาฝากส่งสาวเซ็น
อ่า เออ
มัน เซ็นได้แต่มันช้า
มาที่ร้านก็ได้เหมารถมาเดี๋ยวจ่ายตั้งค่ารถให้
เออ เออใช่มาได้แต่ว่ามันช้าเพราะว่าลูกค้าหน้าร้านมันเยอะนะแต่ลูกค้าอยู่ไกลๆจริงๆอยู่อีสานอยู่ขอนแก่นอยู่ใต้เออนั่นก็ไม่ต้องมาหรอกเกรงใจ
เออ อ่าอันนั้นก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าอยากมาจริงๆก็มา
อ่ามาใครอยากได้ไวให้มาที่ร้าน
อ่ะได้ อ่ะมาที่ร้าน
อ่า
อย่างน้อยสมมุติถ้าเกิดมาดูแล้วเนี่ยรถมันยังไม่ถูกใจเนี่ย
อ่า
ทำสัญญารอเลย
อ่า
แล้วพอรถมาปุ๊บจับเสียบผ่านเอารถเลย
อ่ามาเลือกรถเลยทีนี้
เพราะถ้าเกิดจะรอแต่รถมามาทำสัญญาโอ้โหมันจะยืดไปเรื่อย
<laughs> สงกรานต์ไม่ได้รถขี่พอดี
นะ ไม่รถขี่
เออ
มาจัดสัญญาให้ผ่านไปก่อน
อ่า
นะอ่าโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากช่องบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ
ครับ
Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วนะครับแล้วก็แจกรถมอเตอร์ไซค์เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในปัตตภีนะครับแจกรถใหม่นะฮะของจริงครับ